คุณประจงเล่าให้ฟังเลยได้ไหมครับว่าไปทราบได้อย่างไรว่าตัวเองเป็นมะเร็งปอดอ๋อระยะแรกนี่ไอ่มากค่ะไม่มีเสมหะไม่มีอะไรไม่ผอมไม่สูบเซียวไม่มีอะไรเลยค่ะคือถ้าฟังจากพื้นฐานตรงนี้แล้วไม่น่าไม่น่าที่จะมีเรื่องของมะเร็งปอดเข้ามาเกี่ยวข้องเบื้องต้นนะฮะเบื้องต้นอ่ะเสร็จแล้วคุณหมอบอกว่าเป็นอะไรคุณหมอก็าันิฐานว่าเป็นวัณโรคอ่าก็ตีตีให้ตรวจเสมหะสามครั้ง สแกนเข้าอุโมงค่ะเอ็กซเรย์นะคะเอ็มอเอ็กซเลย์ก็เห็นปอดข้างนี้มีครึ่งเดียวปอดข้างซ้ายมีครึ่งเดียวนั่นเป็นฝ้าเป็นฝ้ามองไม่เห็นส่วนอีกข้างหนึ่งปกติดีอีกข้างหนึ่งก็เป็นจุดเล็กๆหลายๆจุดอือันนี้เมื่อไหร่ครับประมาณเดือนเมษาเดือนเมษาเมษาปีสี่แอ้ห้าสี่เดือนเมษาปีที่แล้วค่ะนะครับ มาดูฟิล์มแล้วว่าเห็นเหมือนเงาเป็นก้อนเนื้อครับก็เลยต้องสองกล้องสองกล้องสองไปกล้องเข้าไปที่ปอดเพื่อคีบเอาชิ้นเนื้อก้อนนั้นเอาเอามาตรวจตอนนี้คุณหมอเริ่มสงสัยแล้วว่าไม่ใช่วรนโรคค่ะคือไม่ใช่แน่นอนแล้วผลออกมาแล้วว่าไม่ใช่วรนโรคคือวันณโรคตรวจก็ไม่เจอไม่เจอนะะก็เลยให้ลองซีทีสแกนแล้วก็ลองจะเจาะเอาชิ้นเนื้อออกไปค่ะเพราะเห็นก้อนเนื้อตอนนั้นกลัวไหมฮะ ก็ไม่เคยไม่เคยเข้าโรงพยาบาลก็เลยไม่ทราบ่าทำยังไงบ้างก็หมอให้ทําอะไรก็ทำก็ทาที่บ้านมีประวัติใครเป็นเกี่ยวกับมะเร็งอะไรไหมไม่มีค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็โรคฉลาเป็นโรคฉลาญาติพี่น้องก็ไม่ได้มีไม่มีค่ะมีทางด้านนี้เลยอ่าฮะเสร็จแล้วก็ให้คุณหมอตรวจไปเอาชิ้นเนี้อออกมาครับพอฟังผลหมอก็บอกว่าคุณเป็นมะเร็งระยะสี่ห้าระยะสี่สี่ถึงห้าระยะสี่ถึงห้า คือสุดท้ายคือระยะสุดท้ายหมอบอกว่ารักษาไม่หายนะครับคุณป้าก็รักษาไม่หายก็ตอนนั่งฟังก็หมอก็ถามว่าตกใจไหมบอกก็ยังเฉยๆอยู่เพราะว่าอายุก็หกสิบแล้วอยู่คุ้มแล้วไม่กลัวไม่อะไรเลยนะฮะหมอเขาก็บอกาถ้ากันป้าอยู่ได้อีกนานอย่างนี้โออผมว่าถ้าเกิดมีคนมีคุณหมอบอกใครในที่นี้ว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเนี่ย อย่างแรกเลยหน้าต้องถอดสีก่อนอาจารย์หมอหันมนามองไม่ตกใจหรือป้าบอกเฉยๆและะ้วค่ะเพราะลูกก็โตแล้วทาใจได้เหรอค่ะก็คิดอยู่แล้วตั้งนานแล้วว่าน่าจะจะมาเลงอะไรเงี้ยคะ่ะตอนกแตอนน oh, ี้พจนนิฐานตัวเองเลยว่าน่าจะไปะตรวจไปเรื่อยๆอะ่ะเดี๋ยวก็สแกนเดี๋ยวก็สองกล้องอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมถามนิดนึงว่าก่อนหน้าที่จะไปตรวจเนี้ย มีการกินยามีการทานอาหารเสริมอะไรที่แบบว่าติบเหมือนเตรียมใจไว้ก่อนมีไหมยังค่ะไม่มีเลยค่ะก็ใช้ชีวิตตามปกติก็คือถ้ามันจะเป็นก็เป็นไปค่ะก็พอหมอบอกว่าเป็นหมอเขาบอกไปหาที่รักษาเพราะที่นั้นไม่มีไม่ได้รักษาบอกป,ป้าต้องไปต่งโรงพยาบาลที่เขารักษาอีกโ<ง>รงพยาาเป็นยังไงอ่าผ่าตัดไม่ได้อ่อาฉายรังสีไม่ได้หให้ยาเคมีได้อย่างเดียว ผ่าตัดไม่ได้ก็คือจะตัดทิ้งตัดไม่ได้ใช้รังสีก็ไม่ได้ไไม่ด้ก็คือได้แต่เคมีบำบัดก็คือคีคมะอาจารย์ครับวิธีการรักษาโรคมะเร็งเนี่ยพื้นฐานก็จะมีสองสามวิธีการที่ผ่านมาถูกไหมครั ส่วนใหญ่ถ้าผ่าตัดได้ถ้ามันเป็นก้อนอยู่กับที่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ก้อนไม่ใหญ่นักอะไรเงี้ยเพราะมันจะต้องตัดปอดออกใช่ไหมฮะอันนั้นเขาก็อาจจะผ่าตัดได้แต่ถ้าเป็นตั้งครึ่งปอดแล้วก็ยังเป็นจุดเล็กๆกระจายอย่างนี้มันตัดไม่ได้เพราะหมอพวกาอยู่ระยะกระจายละคือคุณหมอสองโรงพยาบาลก็วินิจฉัยตรงกันตรงกันถูกไหมฮะค่ะก็เริ่มจากการที่จะให้เคมีบําบัดอันนี้ให้เคมีบำบัดก็มันจะอไทรอยด์เป็นพิษด้วย โอ้แล้วแล้วมันมันมีผลกระทบกันแม่ก็แทนเราเป็นพิษหมอก็ให้ไปรักษาอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่โรงพยาบาลนั้นก็บอกว่าทานยาสองปีก็หายอ่าไทรอยเป็นพิษก็ตัดไปเพราะทานยาให้หายไปได้ค่ะก็รักษาต่อเนื่องอ่าแต่ว่าเคมีบําบัดนี่ต้องให้จํานวนกี่ครั้งครหมอไม่ได้บอกว่ากี่ครั้งก็ให้แล้วก็ต้องเอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ดูตลอดว่าว่าผลเป็นยังไงคุณหมอบอกไหมครับว่า ให้เคมีบำบัดแล้วจะหายหรือไม่หรือระยะสุดท้ายที่จะใช้ชีวิตอยู่ไปเนี้ยมีบอกไหมครัก่อนที่จะให้ยาคุณหมอก็ต้องเรียกไปฟังก่อนว่าผลผลการของการให้ยาเนี้ยจะมีอะไรบ้างมีตั้งสิบเจ็ดรือยี่สิบเจ็ดอย่างจำไม่ได้มีท้องเสียมีท้องเสียท้องผูกมท้องลยฮงผิวดำอะไรต่างๆก็คือเป็นอาการแท้ของคนที่ ให้เคมีบําบัดทั่วไปค่ะปากเป็นแผลแล้วคุณหมอบอกไหมว่าจะหายหรือไม่หมอบอกว่าไม่หายหมอคุณหมอบอกไม่หายหมาบอกว่าไม่หายแล้วจะมีชีวิตอยู่ได้อีกนานแค่ไหนก็ต้องลองให้ยาดูหมอบอกอ๋อ่ะก็ให้อ่านไอ้ไอ้ที่ว่าผลข้างเคียงแล้วเราจะให้ยาไหมเราบอกให้อมหมอเขาก็เริ่มให้ให้ยาเคมีให้อยู่กี่ครั้งนะฮะให้ขวดแรกในอาการ เริ่มเริ่มมีอาการพว่แพ้ใช่ไหมคะญาติมาเยี่ยมก็ตกใจอะพอรู้เป็นมะเร็งก็เอาน้องสาวครับอยู่ฉะตรชิงาก็เอาบีมมาให้สี่ขวดพอรู้จักว่าเป็นพอรู้ว่าเป็นมะเร็งปุ๊บเอาบีมมาให้ค่ะโดยไม่ได้บอกอะไรเลยบอกให้ทานเนี่ยเอาสีอะไรมาให้สีขาวค่ะขวดขาวๆสีเขียวๆค่ะนั่นแหลอ่ะขาวๆเขียวๆอันนั้นบีมมาให้ก็ให้ทาน แปดเม็ดต่อวันหลังก่อนอาหารหนึ่งชั่วโมงสองเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนวันละแปดเม็ดค่ะอ่าฮะก็เริ่มทานก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเพราะอีกอาทิตย์นึงต้องไปคีโมดเขาบอกไหมว่าให้ทานเพื่ออะไรเขาก็ยังไม่ได้บอกอะรู้แต่ว่าอ่ะพี่ทานพี่ก็ทานโอ้เชื่อคนง่ายนะเนี่ยก็ไม่ไม่มีอะไรเลยบางคนมาก็หิ้วเป็นต้นไม้มาให้บางคนมาก็หิ้วเป็นน้ำมาให้ เป็นต้นไม้ก็กินใบมันอะไรมันอะไรเงี้ยมีหลายสูตรว้วงั้นมีเป็นขวดน้ําสีดําๆมาในตะไรมามีเแยะโหเต็มบ้านเลยไม่ทานไงเอาเลือกทานแต่อันนี้อัเดียวทานแต่เพราะว่าเป็นคนทานอยายากอ๋อแต่เลือกทานบิมอย่างเดียวเพราะมันเป็นแคปซูลแล้วมันทานง่ายสะดวกอ่าเสร็จแล้วทานแล้วไปยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่เพราะว่าีโมทุกเจ็ดวันก็ไปตรวจ พอพอก่อนชีโมนี่หมอต้องเจาะเลือดดูเก็ดเลือดครับก็ไม่ผ่านไม่ผ่านก็ต้องอยู่โรงพยาบาลให้เลือดเก็ดเลือดต่ําค่ะให้เลือดนอนสองคืนแล้วก็เท้าก็ให้เลือดแล้วก็กลับบ้านได้แต่ก็เราก็ต้องทานบินเริ่มทานบินต่อเนื่องวันอาทิตย์ที่สองพออาทิตย์ที่สามต้องไปชีโมอีกคราวนี้ผ่านเก็ดเลือดผ่านคือเกล็ดเลือดอยู่ในระดับที่ผ่านให้ยาได้ให้เคมีได้ให้เคมีได้ค่ะอ่าฮะ ถ้าเกล็ดเลือดไม่ถึงเกณฑ์นเนี่ยหมอก็จะไม่กล้าให้ยาเคมีทราบไหมครับว่าทําไมถึงถึงเกล็ดเลือดมันถึงอยู่ในระดับที่ให้ยาได้ก็อตอนนั้นก็ยังยังไม่ได้คิดอะไรคุณหมอบอกว่ายัางไงครับคุณคุณหมอก็จะบอกแค่ว่าอย่างพอตรวจเสร็จหมอว่าป้าคุณป้าวันนี้เกล็ดเลือดผ่านนะให้ยาได้อ,อ๋อคือเจาะเลือดก่อนต้องเจาะเลือดก่อนเจาะเลือดเอ็กซรย์ทุกครั้งอ๋อถ้างั้นผมขออนุญ,ญาตขอเป็นความรู้อาจารย์ทั้งสองท่านครับว่าเกล็ดเลือดต่ําเนี่ยไม่สามารถให้คีโมได้ จะเกิดผลอะไรถ้าเกิดให้ไปคือคีมโมเนี่ยมันไม่ได้ฆ่าเซลล์มะเร็งอย่างเดียวครับมันก็ทำลายเซลล์ของร่างกายด้วยทีนี้เกรดเลือดนี่มันสำคัญใช่ไหมฮะเพราะมันเป็นตัวที่มีบาดแผลหรือมีอะไรมันจะเป็นตัวหยุดเลือดครับถ้าไม่มีถ้าเกรดเลือดต่ำมันก็อาจจะมีเลือดออกทางหูทางจมูก ทางตาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่นะฮะถ้าไปเจอบาดแผลเล็กๆน้อยๆเลือดก็อาจจะไหลไม่หยุดอันนี้ก็เป็นอันตรายก็เป็นอันตรายกับผู้ป่วยเองค่ะเพราะฉะนั้นระดับเลือดเนี่ยเม็ดเลือดเนี่ยมันจะต้องอยู่ในระดับมาตรฐานที่สามารถให้ยาได้คือในโดสที่3เนี่ยหลังจากทานบิมไปแล้วกี่สัปดาห์ก็3สัปดาห์สามสัปดาห์งั้นต้องถามอาจารย์พิเชษว่าเป็นผลของบิมหรือเปล่าฮะร้อ อาจารย์ยืนยันว่าเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ,นะครับ,รบทุกรายนะที่ทำคีโมเนี่ยเกรดเลือดจะตกแล้วก็ไม่เลยขาวก็จะลดแล้วนั่นคือสาเหตุที่ติดเชื้อเมื่อกี้บอกว่าติดเชื้อง่ายอืติดเชื้อหวัดเชื้ออะไรจริงๆแล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่มีปัญหามากๆครับแล้วอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตก็จากการติดเชื้อนี่แหละจากการคีโมนี่แหละไม่ใช่จากมะเร็งนะฮะไม่จากตัวมะเร็งคือคุณภาพชีวิตมัน ตกลงหมดมันมันมันสภาพจิตใจก็ก็แย่ครับที่แย่ที่สุดก็คือว่าโอ้ยอยู่มีชีวิตอยู่ไปทําไมเนอะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าหากว่ามีความรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็ภูมิคุ้มกันยิ่งลดเข้าไปใหญ่เลยนะครับไอ้ตรงเนี้ยภาวะตรงนี้ถ้าหากว่าคนที่ไปทําคีโมไม่ได้รับการบีบไม่ได้รับการอธิบายให้ชัดเจนเขาจะไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครจะทาคีโมก็ต้อง ก็ต้องยอมรับกับสิ่งเหล่านี้แต่นี่หมอก็ให้ดูนะให้ดู27อาการใช่ไหมแต่เราก็ยังไม่คิดว่ามันจะรุนแรงอย่างนี้ใช่ป่ะโอ้โอเอาก็จริงๆงโอ้โหมันแรงดูนี้อาจจะเปบทุกอย่างครบทุกอย่างเลยทุกอย่างปัจจุบันนี้ให้ไปกี่โดสนะฮะสามชุดแล้วค่ะชุดละหกขวดชุดละหกขวดเรียบร้อยครบครบเรียบร้อยคุณหมอบอกว่าเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้คุณป้าแข็งแรงมากน้ำหนักขึ้นจากสี่สิบกว่ากิโลเป็นห้าสิบหกพันหน้าตานี่นะ บอกได้เลยเนะว่าไม่เหมือนคนป่วยเลยฮะก <c oughs> ็ใครๆก็บอกไม่เหมือนคนเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายใช่เนะพราะคนเป็นมะเร็งที่ผมสังเกตเห็นอย่างแรกคือผิวจะคล้ำม,มากผิวจะคล้ำแล้วก็สู้ผอมไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแต่คุณป้าดูสดใสมาก <c oughs> เออเคย <น S 1> <ด>บอกคุณหมอไหมฮะว่าไปทําอะไรมาอ๋อบอกตอนที่จะมาเนี่ยค่ะพอขอหลักฐานการรักษามาให้ดูอืมบอกว่าคุณหมอถามจะไปทําอะไร บอกว่าพอดีทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่วิจัยเรื่องมังคุดอยู่ครับจะไปให้ดูเพราะคุณป้าทานอยู่คุณหมอก็เลยให้ท่ายเอกสารมาหมดเลยอ <laughs> ซึ่งก็ดีจะได้เป็นหลักฐานแล้วก็เป็นข้อมูลในการที่เราจะมานำนามาให้สําหรับผู้ที่กําลังจะเป็นมะเร็งแล้วจะต้องปรับคุณภาพชีวิตตัวเองก่อนที่จะเข้ารับการรักษา แล้วตอนนั้นป้าก็ยังไม่ทราบที่ซื้ออเพราะมีแต่ยาส่งมาให้ครับในช่วงใกล้น้าท่วมหรืออะไรเนี่ยก็ขาดการติดต่ออะไรนะก็ไม่ได้ทานไม่ได้ทานก็เริ่มอีกแล้วพอให้ยามันก็เริ่มอาการเริ่มมีอาการนี้ต้องนอนโรงพยาบาลอีกครั้งอ๋อคือได้มาเห็นผลของมันอีกทีก็คือตอนที่เราหยุดรับประทานบิมแล้วต้องไปให้คีโมอันนั้นเห็นเลยว่าผลข้างเคียงกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็เลยรีบให้เขาส่งมาเขาก็ส่งนางไปตษณีมาให้เขาไม่ได้มาเยี่ยมการทีนี้ก็พอดีเขาใส่ถุงถุงใส่ๆนะคะถุงเนี่ยเราก็ดูมีเบอร์โทรก็โโรก็เลยโทรโทรมารู้วสิกมาติดที่นี่แหละก็ับกบอกว่าจะซื้อเนี่ยซื้อได้ยังไงอยู่ที่เขาก็ถามอยู่ที่ไหนก็อยู่ปทุมครับอยู่คลองสี่เขาก็ให้เบอร์คุณนีนาดไปอจนทุกวันนี้เนี่ยทุกวันนี้ก็ตลอดก็เลยเป็นสมาชิก ออสุขภาพคุณภาพชีวิตเป็นยังไงค้าก็ดีขึ้นดีขึ้นมากจนคีโมหกขวดหลังเนี่ยชุดหลังเนี่ยคุณหมอว่าดีขึ้นมากเลยคุณป้าแข็งแรงมากเลยอะไรเงี้ยตรวจอะไรก็มะเร็งก็จะอยู่กับที่ไม่กระจายบอกตอนนี้ยามันคุมคุมอยู่นะคุณป้าตอนนี้หยุดนั้นหยุดหยุดคีโมมาสองสามเดือนแล้วครับแต่ก็ต้องบอกว่าขณะนี้เรากลายเป็นบุคคลพิเศษไปแล้วนะครับ เรามีโชคดีมากกว่าคนอื่นที่เรามีสิทธิ์เป็นมะเร็งได้สิทธิพิเศษมีสิทธิพิเศษแจ็คพอตแล้วก็เมื่อเราเป็นบุคคลพิเศษเราก็ต้องดูแลตัวเองพิเศษกว่าคนอื่นไอ้ที่เราใช้แล้วมันทําให้ดีขึ้นอย่าเพิ่งหยุดนะครับสักปีสองปีนะฮะเราอาจจะใช้น้อยลงเพราะว่าเมื่อไหรก็ตามที่เราหยุดไอ้ตัวที่วิ่งมันวิ่งไล่เซลล์จัดเซลล์มะเร็งกินหรือจัดการกับเซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะหมด ทีนี้เซลล์มะเร็งมันโตเร็วมากนะเราอาจจะมีการฉายแสงมีการทําคีโมจัดการมันยังไงยังไงมันก็ไม่หมดหรอกนะมันจะหลบซ่อนอยู่ตรงไหนสักเซลล์หนึ่งเมื่อไหร่ที่เราไม่มีภูมิคุ้มกันที่ชัดเจนเมื่อไหร่ที่เราเผลอโอ้โหมันออกมาเต้นระบำให้ดูนะเพราะฉะนั้นมันจะขยายอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องควบคุมไม่ให้มันโผล่มาให้เห็นนะครับถ้าทางที่ดีก็ให้มันหมดไปจากร่างกายไปเลยนะครับ แต่ว่าเอไอหมดเนี่ยมันคงจะยากอ่ับผมทุกคนก็ยังมีเซลล์มะเร็งเหลืออยู่ทุกคนคเนะ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือต้องใช้ควบคุมสร้างร่างกายของเราให้ไม่เล็ดขาวมีความสามารถก็คือให้มีความสามารถพิเศษในการจัดการกับเซลล์มะเร็งซึ่งเราพิสูจน์มาแล้วว่าคแคปซูลของเรามันทําเช่นนั้นได้ซึ่งเดี๋ยวผมจะได้บรรยายให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรได้อย่างไรนะครับอาจารย์ครับอย่างนี้อย่างกรณีของพี่คุณป้าประจงเองเนี่ยก็คือทานต่อเนื่องจากนี้ไปได้ ในในขนาดไหนฮะผมมาสักวันละหกเม็ดอ่ะป้าทานแปดเม็ดโอเคครับแปดเม็ดคือถ้ามีกําลังทานก็ทานได้ครับเพราะมันไม่มีเกินปริมาณคือบางคนทานสิบสองเม็ดสิบห้าเม็ดเพื่อจะความให้เกิดความแข็งแรงอมีไกด์ที่ญี่ปุ่นคนนึงบอกกินวันละสิบสองเม็ดเพื่อจะสามารถทํางานแปดสิบแปดชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะโอ้โหเขาว่างก็ไปคือต้องบอกว่าอย่างนี้ครับเอมันเป็นสิ่งที่ทําจาก สารสกัดธรรมชาตินะฮะถั่วเหลืองหาด,ดำฝรั่งบบวบกมังคุดเรากินมาแล้วทั้งนั้นนะครับเป็นเดี๋ยวเราเอาตัวสําคัญสาคัญเนี่ยมาผสมกันให้เสริมประสิทธิภาพในลักษณะที่ไปสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้สมดุลแล้วสร้างเม็ดเลือดขาวของเราให้ทําหน้าที่จัดการกับเซลล์มะเร็งเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราปลอดภัยเราพอใช้ปลอดภัยเป็นเดี๋ยวให้มาเสริมประสิทธิภาพตรงเนี้ยแล้วสร้างร่างกายของเราให้แข็งแรง ของเราไม่ใช่เป็นยาหรือสารเคมีที่ไปวิ่งไล่จัดการกับเซลล์มะเร็งเองของเราสร้างเม็ดเลือดขาวในตัวเราให้มีความสามารถตรงนั้นครับเพราะฉะนั้นมันจะดีกว่าไหมล่ะถ้าเราแข็งแรงเองอมไม่ใช่เป็นการให้ยาซึ่งจัดการกับเซลล์ที่มันจเจริญเติบโตเจอเมะเร็งปุ๊บฆ่าเจอเม็ดเลือดขาวก็ฆ่าเจออะไรก็ที่มันเจริญเติบโตเร็วก็ฆ่านะฮะเพราะฉะนั้นวิธีการอย่างนี้มันเป็นวิธีการที่ ธรรมชาติค,คือเป็นวิทยาการสมัยใหม่นในการที่จะดูแลสุขภาพนั่นเองก็ขอให้อยู่อย่างนี้มะเร็งจะอยู่กับเราก็ให้มันอยู่ไปอยู่แบบเป็นเพื่อนกันอยู่เป็นเพื่อนกันไป <c oughs> แต่ขอเรามีคุณภาพชีวิตอยากกิน <c oughs> อยากเที่ยวอยากทําอะไรก <c oughs> ็ทําได้ตาม <c oughs> ปกตินะก็จะมีอาการบ้างแบบท่านเหนื่อยก็จะไอหน่อยอะไรเงี้ยหมอบอกว่าเป็นเรื่องปกติพอเราเป็นเกี่ยวกับปอดแล้วเดี๋ยวอีกสักเกเนี่ยค่อยเป็นไข้หวัดใหญ่ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะไขวัดใหญ่ก็ระวังจะไม่เป็นเหมือนกันนะถ้าหากมันจะไม่มีเลยนะเอาละครับขอบคุณคุณป้าประจงนะครับขอบคุณมากครับ